เฮ้ยคน
เฮ้ยตู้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 
注意しろ。敵がまだ近くにいる。
ตู้
มันก็เห็นเราแล้วเหมือนกัน
残党は追い打ち。
สู้ไหมล่ะ
เนี่ยตู้ดิรออะไรอ่ะมันจะเข้าแล้วเนี่ย
มึงต้องเข้าให้กูอะ ใบอีกใบหน้าโง่นี่ก่อนเนี่ย
占いの結
ไปสาด
今が戦い時。
เฮ้ย
หยุด กูฟันสู้อยู่นะ
อ๋อ
運命は定まってたのさ。
อันนี้ซอเลยมึงอะ <laughs>